ฝากกดติดตามแล้วตามด้วยกระดิ่งครับ
สวัสดีซี่น้อง
สวัสดีครับ
มื้อนี้เป็นยังไงมื้อนี้ให้ยังอีกมื้อนึง
วันนี้หาแนวมาย่างครับ เรานมย่างครับไอ้พวงนุ่มบ่ชิด
ได้ยัง กับแก้วอันเพียขมๆเนาะ
ครับแจ่วขมขมครับสูตรเด็ดแจ่วสูตรเด็ดครับ
ผมดูครับสูตรเด็ดครับ ครับสูตรเด็ดครับ ขอบคุณพี่น้อง
นี่ครับ มื้อนี้ก็สีมาย่างครับเนี่ย
ใส่งัวมันใส่หมูเนี่ยครับใส่อ่อนงัวครับ
ครับพวงนมย่างครับ
เดี๋ยว ใส่อ่อนงัวกับพวงนุ่มอย่างเมื่อกี้พวงนุ่มผมไม่ดูน้อง
ครับ
โอ้ยมึงดูพี่น้องพุ่นละ สวัสดีพี่แน่แฮแต่ดำ
ได้จ้า
ไม่ครัว แซ่บปะ
แซ่บจ้า
ครับเอาลองดู เอาสมพักมาเลยครับเอาสมพักเขียวปีเปิดมาเลย กินกับ จวดมาหน่ะลองดู ไปสารมาเด้อ
บริเอิญมาเด้บริเอิญอันนั้น
สวัสดีพ่อครับ
ข่าวมาได้บ่ดิ
แซ่บพี่น้อง
บอกถือมาบอกอย่างไรนึงว่าแต่ลูกพี่เราสิอยู่อะ
เนาะ มึงดูอาจารย์บักไทยมาจัดไม่เจ้าเนี่ย
ไปสารที่อยู่อะ
ที่ทอดไปสารเลยแต่มึงดู
ระวังจะเซอร์ไพรส์หน่อย
มึงลูกน้องเจ้าเฮ็ดดูพุ่นอ่ะ
ว่าจะกินอะไรนะ มันอยากกินเหล้านมย่างนะ
จุกแดงโอ้จุกเหลืองครับ
มึงเนี่ย
เอาพี่น้องเราจะมาเบิ่งกันหาแป๊บหนึ่งพี่น้องโอ้ยเป็นยังไง
ครับ
แซ่บบ่
เจ้าครับ
เบิดเท่านั้นว่าท่านเบิ่งครับ มันเข้ากันเนาะ
ครับ
สมพักพี่น้อง สมพักเขียวปี
ครับขาดอย่างหนึ่งครับ ขาดไปคนหนึ่ง
อย่างหุ่นนุ่มโดบิตะ
ครับ
บริเอียเด้อเจ้า แซ่บไหม แซ่บมันเขามันคือแดนเด่นนะฮะ จดพี่น้อง
ย่างไปโดนไปโดนไปนิดนึง โอเคเหนียวนะ
อย่าดองกับบ่ได้นักหัวผู้ใดหรอกว่า ไม่บ่ดอง
โอ้ย แห้ง เพื่อสุขภาพครับกินน้อย
แซ่บ ชิมข้าวเมย์ดูหน่อยเป็นไรแก้วมึงสวดเอาเลย
ครับ นี่ครับ
แซ่บเนาะกินอ่างไม่สารเลย
เอาเลยพี่
เดี๋ยวเอา แก้ว
โอ้
พี่ผมขมครับ
อ่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับกด Subscribe กดติดตามตามด้วยกระดิ่งครับ
ครับผม มาด้วยครับมาด้วย
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆบรรยากาศบ้านมังกรแดงอันนี้มันเข้ากันจะแท้ปะ ยายเอ๋บอกพริกสวนมาป่ะ
อันนี้ดองเองป่ะครับเนี่ย
ซื้อ เขาดองเองเนี่ยอยู่
อ๋อ ต้องเฮ็ดสูตรลูกพี่เราระเบิดต้องมัดเอา
เนาะ
แม่นครับต้องมัดเอาแล้วมัดขอดคือเราเห็นว่า
เรียบ เอาเลยพี่น้องท้ายบุตรขออนุญาตย่าง
ไฟระเบิดใส่ระเบิดแล้ว
ก่อน มาแล้วบ่เฮา
มักแล้ว
เดี๋ยวมึงจุ่มมาด้วย
มาใส่ระเบิดพี่
มักไปแล้วครับผลใส่ครับกับมากหนึ่งอร่อยเพชรสารเลย
ใส่ระเบิดมาใส่ระเบิด
นม
รีบเด้อน้องกัง <laughs> นุ่มปุ่นนะเห็นบ่
ซื้อมากไปอยู่
แมงเมาครับมันมาจากไหนพวกนี้ครับเนี่ย โอ้ยแมงเมาพี่น้อง มันเป็นผลติดตัวผลนอกครับมึงดู บรรยากาศยังมาแรงครับ แมงเม่าบินเข้ากองไฟมึงดูครับปุ่นนะ แมงเมา ครับ ปิดไฟบางนี้ก่อนพี่น้อง อบใส่
เสียวหอนแมงเมา
งัวด้วยนี่จานมึงด้วย ปุ่นนะ มึงดู ใส่งัวว่าเป็นใส่หมูด้วยครับนี่ใส่งัว ใส่อ่อนงัว มักยังดีแล้ว ยกแม่น้องมึง
ครับผม เห็นยุทธเนี่ย
เอา
ครับ
ยอด เดี๋ยวรอใส่ย่างแป๊บนึงครับถ่ายจักหน่อยพี่น้อง
ครับผม ครับ
โอ้เดี๋ยวกินสมพักกันพี่น้องก่อน
แสบสมผักแสบครับ
สมพักเสียนสมพักเขียวปี พี่น้อง นี่ข้ามยังไงรวด ครับ นี่
ครับนึกว่าจะเห็นนัด กันลงตัว
ครับ เบิ่งแก้วพี่น้อง รอแป๊บโอ้ยพี่น้องบัดนี้แล้วแล้วคนนั้นนมครับ ออกไอหวนเลยบัดนี้ นมนมนม นมจากเต้า สวัสดี FC นะ โอม
สวัสดีครับ
ทักทาย FC ได้ไหมเว้ย
เฮ้ย
ร้องเพลงบ่เหมือนเนี่ย
โอ้โหคือกัน
จบคลิปนี้ก่อนค่อยลอง จบนี้ก่อนค่อยลอง
แมงเมาครับพี่น้อง
ยังเมาหลาย
แมงเมา เอายกแม่น้องมึง
ครับ แป๊บสี่ครับ
จดก่อนผัว
กำลังแล้วครับเนี่ย
น้ำนุ่มไหลจดๆเลยครับผม ที่มึงมันพอดีแล้วไปนี่
แซ่บอ่ะจ้ะ
ตาดำที่มึงด้วย
แซ่บแล้ว
ที่มึงเอฟซีมึงด้วย
ส่งเคอรี่ไปหาพี่ไพศาลบ่ สระบุรีพี่
แซ่บปะ
จ้า
ไปทางสระบุรี
พอดี
แซ่บฮะ พอดี
ดีพอดีพอดี
ตาม
เพิ่มเคอรี่
ห้อยของยายพี่น้องไปเปลี่ยนเสียก่อน แซ่บ
บ่ได้ตัดตอนบ่
ฮะ
บ่ได้ตัดตอนบ่
ตัดด้วย บอกเอฟซีก่อน
เห็นเฉย
เพื่อเอาคือใส่เสียขาวคือใส่เสียดำ แม่งเมาแบบ บ่ได้เปิดพัดลมครับ มา
อยากเนาะ
โอ้ยพี่น้องบางคนออกไอ้คนเลยพี่น้อง นมนมนม อมที่มาเอฟซีมึงดูอม นี่จำแก้วหน่อยเร็ว หัวอย่างเดียวอมอ่ะ เอาน้องดูแก้วของผมหน่อย ครับ เป็นไง
ขมครับ ขมอีหลี
เอากันแต่ว่าอม
กินขมบ่เป็น
ผมมันมา
ขม
ๆผมบ่ต้องจิ้มได้กันแล้ว ปานน้ำจิ้มขมเนาะ
น้ำจิ้มขม สมพัก
ของเอาไทยมาเนี่ยคมบ่ค่ะ
อ๋อ
พอไปปรุงไหม
บอลตัวเดียวกันตัวเดียวกัน บ่ได้ใส่ตอนนั้นบ่ได้ใส่หยังเลย มันปรุงรวมแล้ว
โอ้ยผมครับ
ไปกินรวด นึกช่วยสักก่อน
แซ่บเลยเหรอโอม เนี่ย
มันครับนม
แต่ว่าใส่เที่ยว
แซ่บ
ให้ปองหน่อย ให้ปองนะครับบอนี่ให้ผู้ใดครับให้ปอง ปองก็ว่าแซ่บเพื่อนเอ้า
ไปสารมึงได้ไปสารเนี่ยกูนะง่ายปิ๊กปิ๊กเลยเห็นปะ น้ำเพีย สมพักเสียนพี่น้อง แซ่บเพื่อเอาละ พักเสียน
เห็ดเจียวเปรี้ยวบ่เราอม พริกผงใส่แค่นั้นเหรอ เห็นบ่
บอก
นี่แกเปรี้ยวไม่ได้เลย
ผมกินผมยำเลยซื้อ
ฮะ
เป็นจิ้มเจียว
ยำซื้อเอายำเลยซื้อ
ไป
เจอกันพี่น้อง อ่ะแล้วมาเบิ่งกัน เบิ่งนมย่างครับพี่น้อง แก้วดี ครับ สมพัก ที่ FC มึงดูหน่อยครับยังไงดูมึง
นี่แค่นี้ครับเอ้า ครับ กับแก้มครับ
เป็นไร
ผมนัวครับแซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บครับ
เนี่ยแต่ดำจะกินสมพักให้ FC มึงดู
มีดบาดมือจะได้
เราคืออะไรนะ <laughs> เราเลยมีพาสเตอร์ครับ
แซ่บบ่
ครับจ้า เขาเคี่ยวปีเนาะบ้านเฮา เพิ่นคั้นเองเนี่ยเพิ่นว่า
เด้
แบบ มันก็ตำแจ่วให้ค่ะ
จะกินเรายาดองบ่
อืม
กินอย่างเดียว ไปน้อง
กับเขาแรงกับเขาแรงจะกับแก้มแรงนะครับ
มาพี่น้องมา โอ้แซ่บมันนี่เนาะ สมพักพี่น้อง สมพักเขียวปี สมพักเขียวปี
เห็นบ่ อันนี้ใส่งัวเห็นบ่ผมมันสิบ่มีหยังเลยมันสิแต่มันออกจะเหนียวนิดนึงนะ
เหนียว
แต่ว่ามัน แต่มันบ่มีกลิ่นมันหยังเลย
อืม
แซ่บ
แซ่บยัง แซ่บยัง
ใส่คนพักว่ะ
แซ่บทุกอย่างพี่น้องจ้ะเอาจิ้ม จังอย่างให้จบๆจ้ะ
ครับ
แซ่บมาเลย มาพี่น้องมา
รำคาญแมงเมา
ยังเมาหลายได้ดับไฟไป
เขาโต
เพิ่งเมาหลายได้ดับไฟไปหน่อย เปิดไฟแฟลชก่อน ทุบน้ำ เอาพวกนุ่มนี่ครับเด้งดึง เอาลงใส่แก้วเพียครับ
สดบ่ทันนี้
บัวครับนี่กินเพื่อไปสารเด้อ ดูพี่ตา เบิ่งเด้อ เบียร์แล้วเด้อ เยี่ยม น้องมึงสดเอาดู เดี๋ยวผมจัดให้ เอาสดสดให้ สดน้ำบิเพียใช่ป่ะมึงโอ้มึงได้ดีคือได้ดีมันดีใช่ป่ะ
พอเขาเจ้าเสีย
บอกครับซื้อมาครับ
เป็นไง
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
หึ
คนมาคมสุดยอดเลยเนาะ
ผมหวานเนาะ
ครับใช่ครับ
อมสดดูอม
โอมมาขมแห้งโอม บ่ได้โอม
ขม
นะ กินแล้วล่ะเลย
ครับ เหนียวครับ แต่ก็แสบอยู่
แจ่วขมครับนี่เลยแจ่วขมของแท้
เอา
แซ่บป่ะ
ซับจ้ะ
ครับเอาเดี๋ยวจะมาเบิ่งกันไปเรื่อยๆพวงนมครับพวงนม
ใส่อันนี้ใส่
อันนี้ใส่งัวอ่อนครับ ใส่อ่อนของใส่งัวเอามาจากอันนู้นซิมซูเอฟซีบัง
โอ้
ใส่งัวธรรมดามันต้องขอดครับใส่อ่อนครับ แซ่บพี่น้อง
สูตร ต้องสูตรคอร์ดเนาะ โอกาสหน้าเดี๋ยวเห็ดไหมครับโอกาสหน้าเห็ดไหม โอกาสหน้าเห็ดสูตรคอร์ด
มันต้องขอด
มันเป็นใส่หมูเนาะใส่เนื้อหมูมันจะค่อยมีอันนี้
อันนี้ใส่อ่อนมาเลยพี่น้องเนี่ย
สูตรพีเราเห็ดให้ยังอ่ะ
ไปสารบุยูไปสารขวดใส่เปาะใส่เปาะใส่ระเบิด
ครับ คน ใส่ระเบิดเราเห็ดขอทางเราเลย
ครับ ซิมดูเถอะเอา
ผมมีประสบการณ์ครับบ่อยู่มื้อนี้เลยบ่ได้เฮ็ดเลยครับ
คุณเลย
แสบตากันครับใส่หมู ใส่หมูก็เป็นอันมีอัน
แซ่บ แซ่บต่างกันกับใส่หมูนะครับ
ผมนาของอันนี้มันคนละอย่างครับ
ต่างกันยนบ่
จ้า
คนละนั่นแล้ว
เจ้าไม่รู้ว่าเจ้าคืออ้วนใช่เลย
ปอง
ไม่จะกินกับนอน
ฮะ
กินแล้วก็นอน น้ำหนักขึ้นละ
48แล้วพี่น้อง
จาก45
โอ้เดี๋ยวเด้อ สดใสกันพี่น้อง
ยำมาแหละ
เหนียว
เหนียวเลย
ใส่
สดใสครับ แก้วดียงขมพี่น้อง
ยอดเลยครับ
มากล้องตาม
โอ้ไปหอยบ่
เจ้าไม่ถูกแต่งใช่ ครับเนี่ย
แตงดับข้าวเลยครับ
อ๋อเดี๋ยวมึงไปเรื่อยๆครับแป๊บนึงครับ พี่น้องเดี๋ยวให้ น้องชายจัดเพลงก่อน
ครับ
มึงก็ชวนฉันไปหยังน้องกันมึง
มามา
ทำยังไงสุดอะไร
อืม
เออคันทำยังไง FC มึงไป
อ๋อ
Bluetooth connected.
ครับ ผมอำลำครับ เออ
สองคนนี่อ้วนคือหมูแล้วพี่น้อง บ่อยู่ดอกปั๊บ
อืม อืม
สุดยอดหาเบิ่งไปเรื่อยครับ
พร้อมครับ
ยายตาดำเจ้าซิมให้ FC มึงดู เป็นไงครับ
แซ่บ
คลิปนี้เขาก็ขอฝากไว้สำหรับนี้เนาะ
เยี่ยม จ้า
สวัสดี FC นะครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีพี่แน่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องโอมสวัสดีพี่นะ
ครับ
ไปแล้วครับผม ครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด้อครับตามด้วยกระดิ่งปิ๊งๆครับไปแล้วครับ